รอยทางที่พระองค์ทรงพลิกฟื้น ถนนสายหนึ่งศูนย์แปดหนึ่งในเขตอำเภอทุ่งช้างจังหวัดน่าน สู่จุดชายแดนไทยลาว โดยเริ่มจากบ้านน้ำยาวผ่านบ้านบ่อเกลือใต้บ่อเกลือเหนือ ไปยังบ้านห้วยโกน ระยะทางสามสิบแปดกิโลเมตร เป็นการย้อนรอยเส้นทางที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ทรงมีพระราชดำริให้สร้างขึ้น เมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสี่ ทรงศึกษาภูมิประเทศจากการเสด็จพระราชดำเนินเข้าไปในพื้นที่ ประกอบกับพระปรีชาสามารถ ทรงศึกษาลักษณะความสูงต่ำของพื้นที่ ทรงวางแนวถนนตัดผ่านเข้าไปในหุบเขาและป่าทึบ เพื่อช่วยเหลือราษฎรในพื้นที่ฝั่งตะวันออกของจังหวัดน่านซึ่งถูกตัดขาดจากพื้นที่ส่วนอื่นๆให้มีเส้นทางสัญจรและนำผลผลิตจากการทำเกษตรออกมาขายได้ เนื่องจากสภาพพื้นที่เป็นหุบเขาและป่าทึบประกอบกับอันตรายจากปัญหาผู้ก่อการร้าย พระราชวิสัยทัศน์ในการวางโครงข่ายถนนอันเป็นปัจจัยโครงสร้างสำคัญในการพัฒนาและช่วยเหลือราษฎรในท้องถิ่นทุรกันดารทั่วประเทศ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบ ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบ ทรงมีพระราชดำริในการก่อสร้างถนนในชนบททั่วประเทศ รวมเป็นระยะทางไม่ต่ำกว่า ห้าพัน กิโลเมตร ในภาคเหนือ ดังเช่น เส้นทางหลวง หนึ่งศูนย์ศูนย์เก้า ถนนสายแยกดอยอินทนนท์ กิโลเมตรที่ สามสิบ ถึงอำเภอแม่แจ่ม จังหวัดเชียงใหม่ ที่สร้างเสร็จเมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด เส้นทางภายในหมู่บ้านดอน อำเภอเชียงของ จังหวัดเชียงราย ในภาคใต้ เช่น การสร้างเส้นทางในหมู่บ้านพิกุลทอง อำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาส เมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ทางพัฒนาแบบที่หนึ่ง สายนราธิวาส หนึ่งสองศูนย์สองแปด บ้านค่าย บ้านเขาตันหยง อำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาส ทางพัฒนาแบบที่หนึ่ง สายนราธิวาส หนึ่งสองศูนย์สองสาม บ้านสปอม ตำบลกะลุวอเหนือ อำเภอเมือง จังหวัดนราธิวาส ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เส้นทางหลวงสายสองสองเจ็ดบ้านดงแหลมบ้านโพน บ้านคำพิมูลอำเภอคำม่วนจังหวัดกาฬสินธุ์ ทางหลวงสายสองศูนย์ศูนย์เก้า อำเภอห้วยเม็ก อำเภอบ้านหนองกรุงศรีจังหวัดกาฬสินธุ์ ทางหลวงสายสองศูนย์ศูนย์เก้า อำเภอบ้านท่าคันโท บ้านห้วยยางดงอำเภอบ้านหนองกรุงศรีจังหวัดกาฬสินธุ์ ซึ่งชาวบ้าน ยังน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณมิเสื่อมคลาย จากชีวิตที่ยากลำบาก พวกเขาก็ได้ชีวิตใหม่ ที่เข้าถึงความสะดวกสบาย เข้าถึงคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นเพราะพระองค์ เป็นที่ประจักษ์ชัดด้วยหัวใจที่เต็มตื้นของราษฎรในพื้นที่เครือข่ายถนนทั่วประเทศในท้องถิ่นทุรกันดาร ที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ได้พระราชทานพระเมตตาให้สร้างไว้ สายพระเนตรที่ยาวไกลทรงห่วงใยราษฎรประดุจลูกในอุทร ที่ไม่มีแล้วในพื้นที่ใดในโลกที่จะเสมอเหมือนประเทศไทยภายใต้พระบรมโพธิสมภารแห่งองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว